สวัสดีจ้า ได้รับ มาดี้พีชแล้วเจ็ดกล่องนะตอนนี้มียาหม่องแถมนะคะ เอ่ออันนี้กระดาษห่ออะไรก็ไม่รู้ เออ นี่มีเจ็ดกล่อง ครบเจ็ดกล่องนะคะ มาดี้พีช มาดี้พีช สั่งมา สั่งมาดี้พีชมาลองชิม ดูซิว่าเป็นยังไง อ่านสรรพคุณแล้วน่าลองมาดี้พีชค่ะ เดี๋ยว นี่มียาหม่องแถมด้วย ยาหม่องแถมด้วยนะคะ ยาหม่อง คุณแปมยาหม่องคุณแปมนะคะนี่ของมาดี้พีชค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ นี่เก๋ไก๋มีซอง มีซอง มีทั้งหมดสิบสองซองนะคะต่อกล่องกล่องหนึ่งสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือสามร้อยเก้าสิบ ราคาเมื่อก่อน ลองสั่งมาค่ะ เอ่อสั่งมาสิบกล่องให้พ่อสามกล่องแล้วก็เอามาที่นี่ เจ็ดกล่องนี่เป็นซองแบบนี้ ซองมาดี้พีช เดี๋ยวจะลองแกะดูนะคะดูแกะ โอ้ข้างในเป็นนี่ค่ะเป็นถุง ถุง ซองชาโอ้เก๋ไก๋ เก๋ไก๋เก๋ไก๋มาก เดี๋ยวจะลองใส่ไปในขวดน้ำนี้นะคะ ลองดู เราเพราะว่าจะดื่มน้ำในนี้ ลองดูนะคะ มาดี้พีช ชงกับน้ำเย็นก็ได้ชงกับน้ำร้อนก็ได้นะคะ ลองดูนะ นี่สี สีมาแล้ว สีมาแล้วค่ะ สีมาแล้วสีมาแล้ว เดี๋ยวดมดูสิ โอ้หอมมากหอมลูกพีช อืม อืม อร่อย ไม่เฟื่อนไม่ไม่ขมอร่อยดีนะ อืม นี่ เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำได้หลาย หลายขวดอยู่นะ จนกว่าจะสี สีชาจะจาง ลองสั่งมานะคะ มา มาดิพีช ชามาดิพีช ลองสั่งมาทาน อย่า สรรพคุณเดี๋ยว แก้อะไรบ้างเอ่ย สรรพคุณนะ เป็นวัตถุไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น เลียนแบบธรรมชาติ แล้วก็ มีชาเขียวใบหม่อน เจียวกุหลานใบเตย แล้วก็กลิ่นพีช สรรพคุณมาดิพีช เอ่อ ใช้ชงกับน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนได้ นะคะ แล้วก็ กลิ่นจะละมุนละไม เดี๋ยวจะ อ่านสรรพคุณให้ฟังที่หลังนะคะ ยังหาสรรพคุณไม่เจอ ต้องลองเข้าไปดู ลอง วันนี้เพิ่งได้มา ได้มาก็ลองเลย ค่ะ